ที่ดินทั้งหมดเนี่ย 1,000 กว่าตารางกิโลเมตรเนี่ย 700,000 กว่าไร่เนี่ยนะครับเมื่อปี 38 นะครับแต่ในส่วนภาคเกษตรเนี่ยก็มีสัดส่วนที่แบบยังน้อยอยู่แล้วก็เสมอตัวไปอย่างนี้นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่เป็นศักยภาพของปทุมธานีนะครับเรามีสถาบันการศึกษามากมายนะครับ เรามีวัดเรามีแหล่งท่องเที่ยว เยอะนะครับนอกจากนั้นเนี่ยในศักยภาพของปทุมธานีอีกด้านหนึ่งนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวกับกีฬาและนันทนาการเนี่ยเรายังมีสนามกอล์ฟอีกค่อนข้างเยอะนะครับ ในด้านการเรียนรู้ครับเรามีศูนย์การเรียนรู้หลายๆแห่งนะครับซึ่งพร้อมที่จะเปิดให้กับ พี่น้องทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยเช่นกันนะครับคมนาคมที่เชื่อมต่อทั้งท่าเรือทั้งสนามบินอีก2แห่งนะครับ จะสังเกตนะครับเส้นคอริดอร์ต่างๆที่ไม่ว่าจากแนวเหนือใต้ออกตกเนี่ยนะครับยังพาดผ่านปทุมธานีครับนอกจากนั้นเนี่ยระบบขนส่งมวลชน ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ รถไฟชานเมืองนะครับบางซื่อรังสิต
เอาว่าอะไรที่มันควรจะ มาพิจารณาเอามาพิจารณาบ้างไอ้ตัวเลขไหนที่มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยสำคัญ แล้วจะมีผลกระทบแล้วยังไม่อยู่ในวิสัยทัศน์ของจังหวัดแต่ว่ามัน นะเราจะมาคุยกันอย่างนี้ดีไหมหรือยังไงเอา เดี๋ยวจะเพิ่งไปเฉลยเลยเดี๋ยวคุณทำเองทั้งหมด
ไม่ได้ครับ
ไม่ใช่ดูออกอย่างนั้นนะ
อันนี้เรา
โปรเจกต์ให้ได้บ้างที่จะเป็นตัวสื่อว่า ประเด็นยุทธศาสตร์หรือกลยุทธ์หรือวิสัยทัศน์ที่เราคิดนี่นะมันจะไปได้ดีเพราะว่าเราเห็นภาพชัดว่าโปรเจกต์ที่เราอยากจะทำคืออะไรผมเข้าใจว่าโจทย์วันนี้นะครับคืออย่างนั้น ทีนี้เนี่ย ถ้า ผมเข้าใจว่าวิธีการที่เราจะดำเนินการเนี่ยคือ ระดมความเห็นกันก่อนแล้วค่อยมาทบทวนประเด็นกันนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่อย่างขยะเนี่ยจาก700กว่าตันเนี่ยมันมีประเด็นเรื่อง มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหนึ่งสองไฟไหม้บ่อขยะบ่อยครั้ง อาจจะเกิดจากอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วก็มีกระแสบอกว่าเนี่ย
คำว่าแผนยุทธศาสตร์แปลว่าเราจะเลือกทำบางอย่างที่จะสร้างผลกระทบในระดับสูงนะครับเราจะต้องมีจุดเน้นที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ คำว่าวิสัยทัศน์เนี่ยซึ่งเรายังเข้าใจกันคลาดเคลื่อนอยู่บ้างบางที
ลงทั้งสร้างระบบของการบำบัดน้ำเสียนะครับสุดท้ายครับ
เกินกว่าปกตินั่นคือเจตนารมณ์ของมันนะเพราะฉะนั้นที่บางคนบอกว่าเฮ้ยวิสัยทัศน์ต้องทำให้ได้ มันก็จริงไม่ใช่แต่ว่าไม่ใช่วิสัยทัศน์ที่ทำได้แน่ๆอย่างนี้ถือว่ายังไม่ใช่วิสัยทัศน์ที่ดี ต้องเอาเกินจริงสักนิดเนี่ยถ้าเราเข้าใจกติกานี้ซะก่อนครับทีนี้กลับมาถึงเราเห็นปัญหาคล้ายๆกันอยู่นะ เรารู้ว่าปทุมธานีเนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องเกษตรเรารู้ว่าปทุมธานีนะ สร้าง GDP มากในเรื่องของอุตสาหกรรม นะครับเรารู้ว่าหรือว่าช่วยดูแลเรื่องแรงงานกับเราหรืออะไรทำนองนี้นะครับเพราะฉะนั้นหรือ
นะครับเราพบว่า จากสภาพสังคมที่เปลี่ยนไปเนี่ยจากสังคมเกษตรไปสู่สังคมอุตสาหกรรมเนี่ยปัญหาที่ทาง ทุกภาคส่วนเนี่ยได้ให้ความเห็นมานะครับปัญหาแรกเลยคือปัญหายาเสพติดปัญหาที่2คือ57เนี่ยนะครับเราแจกแบบสอบถามไปประมาณ 1,000 ชุดนะครับ